ยังจำกันได้ไหม
เดี๋ยว ของขวัญวันเกิด อาจจะช้าไปหน่อย
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ คอนเสิร์ตโตเกียวออเคสตรา ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อ ขอบคุณมากนะคะ
พ่อของกายก็ฝากมาให้ ฉันคงไม่ต้องบอกหรอกนะ ว่าเธอจะต้องไปดูกับใคร อ๋อ แล้วเวลาจะทำอะไรเนี่ย คิดถึงหน้าฉันบ้างนะ อย่าทำอะไรให้มันงามหน้านะ
ไหมไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
และไอ้ที่ปั่นหัวให้ผู้ชายมีเรื่องกันเนี่ยยังไม่เรียกว่าทำอะไรอีกเหรอ เธอรู้ไหม ว่าตอนที่คุณสุพจน์บอกกับฉันเนี่ย ฉันอายเขาขนาดไหน
แต่ว่าเรื่องนั้นพี่กายเขาเข้าใจผิดไปเองนะคะคุณพ่อ คิดเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
นี่เธอยังเข้าข้างไอ้เด็กส่งกาแฟนั่นอีกเหรอ ลำพังแค่เรื่องแม่เราเนี่ยฉันก็อายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว
นี่คุณนุ
คุณแม่อย่าเถียงพ่อเลยค่ะ ไหมขอโทษนะคะคุณพ่อ คราวหน้าไหมจะระวัง จะไม่ทำให้คุณพ่อต้องอายอีกค่ะ
ไง ดูเหมือนลูกสาวของคุณเนี่ย จะสำนึกผิดแล้วนะแล้วคุณล่ะ เมื่อไหร่จะสำนึกผิดได้
ถึงฉันจะสำนึกผิดได้ มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอกค่ะ เพราะถึงยังไง คุณก็ไม่เลิกทำร้ายฉันกับลูกอยู่ดี
คุณต้องไล่ไอ้เด็กที่มีเรื่องกับกายออก
ได้ แต่ฉันก็จะไล่กายออกด้วยเหมือนกัน ถ้าจะออกก็ต้องออกทั้งสองคน
แต่สองคนที่ควรจะออกน่ะก็คือไอ้คนที่ชื่อคิดกับไอ้ครูพัฒน์ต่างหากล่ะ
ครูพัดเกี่ยวอะไรด้วย
คุณนึกเหรอว่าผมไม่รู้ ว่าไอ้เด็กที่ชื่อคิดน่ะไอ้ครูพัฒน์เป็นคนฝากให้เข้าเรียน
นี่มันเรื่องภายในโรงเรียนของฉันนะคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉัน ฉันไม่ไล่ครูพัดออก
ได้ ถ้าคุณไม่ไล่มันออก ผมก็มีวิธีที่จะจัดการให้มัน ออกไปจากชีวิตของคุณเหมือนกัน
คุณนุ คุณจะทำอะไรอ่ะคุณนุฉันถามว่าคุณจะทำอะไร
เป็นห่วงมันมากนักใช่ไหม
คุณนุ คุณนุ
มาแล้วยออายาย
โอ้ย นึกว่าอาทิตย์นี้จะไม่ได้กินลอดช่องสิงคโปร์ซะแล้ว
โอ้โห ยาย กว่าจะนั่งเครื่องบินไปสิงคโปร์นั่งเครื่องบินกลับใช้เวลานะครับ <laughs> เดี๋ยวผมทำให้นะ นี่น้ำแข็งเนี่ยก็เลือกพิเศษเลยนะครับ เอาเฉพาะก้อนเย็นๆ ก้อนไม่เย็นน่ะไม่เอาเลยนะครับ <laughs> เออ เออ อี อืมเรียบร้อยแล้วยาย ทานเยอะๆนะครับ ไม่ต้องกลัวหมด เพราะยังมีอีกเพียบ
ใจลูก อ้าว
คุณใหม่ครับ นี่ยายน้อยครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย ใหม่เป็นเพื่อนเรียนร้องเพลงที่เดียวกันกับคิดนะคะ นี่ใหม่ซื้อขนมมาฝากคุณยายด้วยนะคะ
ขอบใจจ้ะ อืม ที่แท้ก็ออกไปรับสาวนี่เอง <laughs>
ไหมมาที่นี่ได้ยังไง แม่เขาไม่ให้ไหมมาไม่ใช่เหรอ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของไหมกับแม่ค่ะ คนอื่นไม่เกี่ยว เดี๋ยวไหมกลับไปคุยกับแม่เองได้ค่ะ
หนูไหมจ๊ะ หนู ชอบทานลอดช่องสิงคโปร์ไหม
ก็ชอบนะคะ
เหรอดีเลยลูกดีเลยถ้างั้นนี่แบ่งเอาไปทานสิลูกมีตั้งหลายถ้วยนะอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เออ คุณพัดเขาซื้อมาฝากอะลูก
ไม่เป็นไรอะค่ะ ไหมยังอิ่มๆอยู่เลยนะคะยาย เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไหมไปเตรียมตัวร้องเพลงก่อนละกันนะคะ
คิด
คุณไหมเข้ามาของเขาเองนะครับครูผมมาถึงที่นี่ตั้งนานแล้วไม่เชื่อถามยายน้อยดูก็ได้ แล้วอยู่ๆคุณไหมเขาก็โทรมาบอกว่ามาถึงข้างหน้าแล้ว ผมก็เลยต้องออกไปรับบอกให้เขากลับเขาก็ไม่ยอมกลับ ผมก็เลยพาเขามาที่นี่
ดื้อเหมือนแม่ไม่มีผิดเลย
มีคนรู้เรื่องว่าเธอเอาข่าวมาบอกฉันแล้วเหรอ
ค่ะ ปิ่นก็เลยคิดว่าต่อไปปิ่นคงสืบเรื่องคุณพิมพ์ให้คุณวิไม่ได้แล้วค่ะ
นี่อย่าปอดแหกกันเลยนะ เธอก็แค่ระวังตัวมันมากขึ้นก็เท่านั้นเองอะ
ไม่ได้นะคะนี่ถ้าเกิดว่าคิดเอาเรื่องปิ่นไปบอกคุณพิมพ์อ่ะปิ่นต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลย
น่าเสียดายเนาะ บังเอิญอะว่าฉันเนี่ยสั่งกระเป๋าเนี่ยเหมือนในนี้เนี่ยเป๊ะเลยให้กับเธอ สงสัย ฉันคงจะต้องไปยกเลิกแล้วล่ะ
เดี๋ยวค่ะคุณวิ คือ ปิ่นลองนึกดูอีกทีแล้วคิดก็เป็นคนซื่อๆนะคะ ปิ่นน่าจะจัดการได้ค่ะ
ดีมาก แต่ว่าเธอต้องช่วยฉันพังงานแสดงครั้งนี้ด้วย
ทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วยล่ะคะ
เพราะฉันต้องการให้พี่พิมพ์เนี่ยนะเสียชื่อเสียง ถ้าว่าเกิดเรื่องวุ่นวายหรือว่าอุบัติเหตุเลือดตกยางออกกลางงานขึ้นมา ในฐานะที่พี่พิมพ์เป็นเจ้าของโรงเรียนพี่พิมพ์ต้องรับผิดชอบ งานครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้
ไม่ได้นะคุณวิ งานนี้มีคนจากค่ายเพลงมาดูด้วยแล้วปิ่นก็ซ้อมมาตั้งหลายเดือนถ้าเกิดว่าปิ่นทำลายงานนี้เท่ากับว่าปิ่นทำลายโอกาสของตัวเองด้วยนะคะ
โอกาสเป็นนักร้องของเธอเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ว่า ของใช้ดีๆแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะ ตามใจ แต่ฉันบอกเลยนะ ว่าเธอจะต้องเสียใจ
อย่าเครียดสิครับ ครูโอบอกว่าก่อนร้องเพลงต้องทำใจให้สบาย ลืมเรื่องเครียดออกไปให้หมดนะครับ
ไม่ใช่ไหมไม่อยากลืมนะคิด แต่ไหมไม่รู้จริงๆว่าทำยังไงไหมถึงจะเลิกคิดถึงมันได้
ผมขอพูดอะไรได้ไหมครับคุณไหม คือผมก็ไม่ได้รู้เรื่องคุณพิมพ์มากนัก แต่ผมก็ทราบว่า คุณพิมพ์เขามีปัญหาหลายอย่าง บางที คุณพิมพ์เขาอาจจะอยากได้คนที่คุยด้วยแล้วสบายใจ ได้เล่าเรื่องที่บอกใครไม่ได้ก็ได้นะครับ
หมายว่า เรามาซ้อมร้องเพลงกันดีกว่านะคะ คิดเตรียมเพลงอะไรมาบ้าง
เพลงนี้เป็นไงครับ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา ขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว สิ่งใดดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอที่ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ขอเสียงหน่อย น้ำหมากกระจายครับคุณยาย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพบกับคิดกันต่อได้เลยนะคะ
น่ารักไหมครับ ยังไงก็ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ
หนูไหม
ผมคิดว่า
หนูน่ะร้องเพลงเพราะเหมือนยายตอน
ถ้าได้เสียงเชียร์แล้วก็กำลังใจจาก
สาวๆเลยนะลูก
คุณยายทั้งหลายคนนะครับ
ไม่หรอกค่ะไหมอะร้องสู้คุณยายไม่ได้หรอก
ไหม ครูว่าเราต้องคุยแล้วนะ
หนู เวลาคนเราโกรธเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะเราเนี่ย ตัดสินใจอะไรจากทางด้านเดียวก็ได้นะลูกนะ ลองหยุดความโกรธเอาไว้ แล้วก็ลองหันไปฟังคนอื่นดู บางที เราอาจจะได้รู้อะไรหลายๆด้านที่เราไม่เคยรู้ก็ได้นะลูก
ไหมครูไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับแม่ของไหมเลยนะ
แต่สายตาเวลาที่แม่กับครูมองกันมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ
ระหว่างแม่ของไหมกับครูเนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นนะไหม
แล้วครูจะให้ไหมเชื่อคำพูดของครูได้ยังไงคะ
ไหมไม่จำเป็นต้องเชื่อครูก็ได้นะ แต่ครูอยากให้ไหมเชื่อแม่ของไหม ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา คนคนเดียวที่แม่ของไหมรัก ก็คือพ่อของไหม เพราะฉะนั้น ไหมอย่าโกรธ อย่าโทษแม่เลยนะ แม่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะไหม
แต่ครูหน้าเหมือนแฟนเก่าแม่ ยังไงพ่อก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก
ครูรู้ ครูถึงจะลาออกจากที่นี่ไง หลังจากจบงานแสดงประจำปีของโรงเรียน ครูจะไปจากชีวิตของไหมกับแม่ และจะไม่กลับมาอีก
ครูพัฒน์
หลังจากที่ครูไปแล้ว ครูอยากจะขอให้ไหมกลับมาเป็นลูกที่ดีของแม่ อย่าดื้อกับแม่เลยนะไหม กลับไปข้างในเถอะ
แอบส่งดอกไม้ไปให้ เธอไม่รู้หรอกกับสิ่งดีๆให้เธอ เธอไม่รู้ยังคงปิดบังซ่อนอยู่ เธอไม่ต้องรู้ว่าฉันนั้นคือใคร ส่งความคิดถึงไปให้ เธอไม่รู้หรอกเป็นกำลังใจให้เธอ อยู่เสมอแม้เราไม่ได้พบเจอ อย่าเดาเลยเธอ ว่าฉันนั้นเป็นใคร ฉันอาจเป็นสายฝน เมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง แล้วเมื่อถึงเวลาก็จะรู้ เหตุผลที่ฉันนั้นทำให้เธอไป จะเขียนข้อความหนึ่งไปกับดอกไม้ ให้เธอเรียกฉันว่าสายลมที่หวังดี ฉันอาจเป็นสายฝน เมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง
เฮ้ยจอร์ดเมื่อกี้มึงเล่นเพี้ยนเปล่าวะ
เพี้ยนไม่เท่ามึงร้องหรอก
ฟาดกีตาร์เลยเนี่ย
พิมพ์ใจเย็นๆนะ
จะให้ฉันใจเย็นได้ยังไงอะไหมขัดคำสั่งฉันมากับคิดที่นี่นะโอบ
ฉันรู้แต่ยังไงเธอก็ต้องค่อยๆพูดกับยายไหมนะ